เดี๋ยวจะรีวิวทุกหาด
ในหนึ่ง
AI แนะนำมาให้เที่ยวในสัตหีบใน1วัน AI อลิสาบอกว่าให้ไปกินแหลมเจริญซีฟู้ดใกล้สุดคือเซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพจ้ะ นี่เราเริ่มจากการ add เพื่อนอลิสาก่อนฮะแชทเลยแชทอลิสาจะเรียกเราว่านายท่านด้วยนะฮะ สวัสดีค่ะนายท่าน at อลิสาฉันอยากไปเที่ยวสัตหีบหาดไหนในสัตหีบที่สวยที่สุด แนะนำมาอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ต้องลองทุกอันไหมอันนี้
ก็ต้องทุกหาดครับที่ไปได้
เดี๋ยวจะรีวิวทุกหาด
ในหนึ่ง
รีวิวทุกหาดที่ AI แนะนำมาให้เที่ยวในสัตหีบใน1วัน
Looking at me. Take me back, all the way back to them days. Running around in a gown and a crown.
ที่แรก ที่เราตาม AI มาคือหาดอำเภอ นี่เลย สวยปะล่ะ สงบดีนะ หาดก็คือไม่ค่อยขาวมากไงแต่ว่าคนไม่เยอะเราก็สงบดี ลมตึงมากจ้ะ บ้านอำเภอสวยไหมหาดบ้านอำเภอ
ก็ดีกว่าหาดจอมเทียน หาดพัทยาทั่วไปอ่ะมันยังมีความฟ้าฟ้าบ้างมีชายหาดที่ลงไปมั่ง น้ำไม่ขุ่นเหมือนฝั่งนู้นน่าจะโอเคสำหรับคนที่อยากจะเห็นน้ำทะเลใสๆบ้าง
อะไรครับ
หอยนางรม
ไปนั่งรม
Indiana Rose, I caught a glimpse of you out on the road.
สำหรับเราเราว่าก็สงบดี
อืม
แต่มันเงียบมากเลยนะ คือมันไม่เหมือนแบบที่อื่นในพัทยามันจะเงียบ คือได้ยินเสียงทะเล มีเราว่าก็ดีถ้าใครชอบแบบไม่
คุณอลิสาเชื่อได้ไหม
เชื่อได้ที่แรกเอง เขาแนะนำมาตั้ง5ที่คุณอลิสา AI อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูอีก4ที่ค่ะ แต่พัทยาก็คือพัทยาขยะก็จะแบบมากองอยู่ตรงแบบ
อืมยก อืม
ที่น้ำขึ้นนะทางการเขาก็ น้ำลงอย่างนี้เก็บขยะยากง่ายอยู่นะมาเก็บขยะหน่อยนะ
มันต้องเริ่มจากคนไม่ทิ้งก่อนไหม
ให้เราเก็บเราก็เก็บไม่ไหวนะหิวแล้วเที่ยงครึ่งแล้วตอนเนี้ย ต้องถามอลิสานะคะต้องถาม AI กินข้าวร้านไหนดีในหาดบ้านอำเภอ ตัวเลือกดีๆมากมายค่ะ ร้านยอดนิยมคือบ้านอัมพวารีสอร์ทแอนด์สปา เฮ้ย ปรีชาซีฟู้ดเมื่อกี้จะแบบมีแหลมเจริญซีฟู้ดด้วย AI แนะนำ3 ที่
อ๋อให้อ่านได้ตามที่
ไปค่ะ
Indiana Rose, I couldn't see you on my way back.
นี่เราจะบอกว่าแบบ AI มาแทนคนไม่ได้แน่ๆเว้ย AI Alisa บอกว่าให้ไปกินแหลมเจริญซีฟู้ด search ดูแม่งอยู่ใกล้สุดคือเซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพจ้ะ แล้วอีกที่หนึ่งก็คือบ้านสวนอัมพวารีสอร์ทแอนด์สปา ก็คืออยู่อัมพวา แนะนำมาได้ไงวะ หรือว่าที่อัมพวาก็มีบ้านอำเภอ แต่เซ็นทรัลเวิลด์ไม่มีบ้านอำเภออะแน่ๆ
เปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆกลมกล่อมกลมกล่อมไม่เผ็ดมาก โอเคอยู่นะ
แค่ได้กลิ่นก็กลิ่นออกไอ้นี่แล้วอะ
ออกหวานออกหวาน เค็ม
เค็มเหรอ เขาชื่อว่าอะไรเขาชื่ออะไร
ชื่ออะไรวะ
ผัดพริกเกลือ
ผัดพริกเกลือ ปู200แกงส้ม400ข้าว2จานก็690
ไปไหนต่อครับ
หาดทะเล
หาดบางเสร่และสวนสาธารณะ บางเสร่ เงยหน้ามองอะไรคะ เมื่อกี้ลูกมะพร้าวหล่นปุ๊เลยเนอะ ถึงหาดที่สองแล้ว
ไหนเลย
หาดบางเสร่ค่ะ เราว่ามันแบบกว้างใหญ่ไพศาลกว่า หาดบ้านอำเภอ หาดบ้านอำเภอมันแคบๆแต่ว่าเรือจอดเรือเยอะมากฝั่ง ไกลๆตรงเนี้ย
หาดคล้ายๆกันเนาะสีน้ำก็
ใช่ใช่
ใกล้เคียงกัน
แล้วก็สงบเหมือนกัน อันนี้คือมันมีที่ให้คนนั่งหลบใต้ต้นมะพร้าวคนก็มานั่งกินกันเยอะนะ
อืม
เราว่า
ก็จะมี
Will I be remembered in this century? Or will I be forgotten like dust in the wind, or the talk of the town that we are living in?
อุ้ยเรือ
บ๊ายบาย ร้อนค่ะ เข้าตรงศูนย์ฝึกทหารใหม่นะคะ อุ้ย
นี่
พี่ทหาร ต้องลงไปแลกบัตรเข้าก่อนนะกับพี่ทหาร เพราะว่าที่หาดทรายแก้วอ่ะคือพื้นที่ของทหารครับผม <laughs> ได้บัตรมาละ ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินใดๆ แค่แลกบัตรใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ต้องจ่ายเงินครับมันฟรีแค่บัตรผ่านชั่วคราว
อ๋อแค่บัตรผ่านชั่วคราว เออ ทางเข้าร่มรื่นมากเลยอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
มากี่คนครับ
สอง
สองครับ
100นะครับ
โหทางไปมันคือแบบขึ้นเขาลงเขาเลยนะ
ใช่
เข้าจากถนนสุขุมวิทอะคือเข้ามาไกลเหมือนกันเด้อเขาบอก เมื่อกี้ที่เราไปมาสองหาดอะหาดไม่ขาวเลยเนาะสีแบบคล้ำๆน้ำตาลน้ำตาลนะ
ใช่
อ้วนคิดว่าที่นี่หาดขาวไหม
ชื่อมันชื่ออะไรนะ
ทรายแก้ว
เดี๋ยวดูก็รู้
เออเนี่ยได้ขวดน้ำอุ้ยเรียขวดน้ำจ้าเรียขวดน้ำ ถึงหาดทรายแก้วแล้วค่ะ บ้านอำเภอกับบางเสร่คนน้อยสงบคนมาอยู่นี่หมดเลยวะ
เออคงมี
ไปดูดิสวยจริงป่ะ
I don't know, how could I know what lies ahead of me? Am I part of a grander Plan,
คนเยอะมากแม่
away like lines in the sand. Some people that put their faith into someone who's half their
เฮ้ยเนี่ยเต็มเลยอ้วนยัวเยียเลยอะ
page from a book filled with lies. But I don't know what to do. I'm staring into the blue sky and just waiting for a
เราว่าหาดนี้สวยสุด ทรายขาวสุด แต่ก็ไม่ได้ขาวมาก เพราะว่ามันไม่ใช่ฝั่งอันดามันถูกไหมแต่ว่าวิวอะคือดีอยู่นะ เจียวจ้าวไปนิดนึง แต่มันก็กว้างนะ ไม่ได้แออัดอะก็จะไม่เงียบไม่สงบ
อืม
แต่ว่าวิวมันสวยก็ทุกคนก็ต้องมาอยู่ที่นี่แหละวะ มีบ้านพักให้ต้องจองก่อนบ้านพักทหารเนาะ
เออจริง
ตบมือให้ทหาร
ตบมือ
คือชายหาดอื่นพอน้ำลงปุ๊บขยะกอง อันนี้ไม่มีค่ะ
เออจริง
สรุปก็คือหาดนี้สวยแต่แบบถ้าเกิดคนอยากชิลพอลงน้ำเสร็จแล้วก็ไปนอนบนหาดอ่ะ มันไม่ค่อยชิลนะว่าปะ
ตรงนู้นนะ
เออ คือมันดูเป็นการนอนที่เจียวจ้าวอะแล้วก็ถ้าเล่นน้ำอันนี้ก็สนุกดีไม่ต้องกลัวจมน้ำเพราะว่าเพื่อนเยอะมาก
ใสจริง ใสจริงไหม
เออน้ำใสด้วยว่ะ
น้ำใสนะแต่ไม่ได้หาดแบบลึกเป็น slope มันแบบเรียบๆไหลลงไป
ใช่ ใช่ใช่
เขาก็เลยให้เด็กมันไปเล่นได้อย่างนั้น
ใช่เขาปิด5 โมงเหรอ
ใช่5 โมงต้องออกเลย เพราะว่าเขาจะไม่มีคนมาดูแล จะมีแค่เขาจะให้เฉพาะคนที่อยู่บ้านพักเท่านั้นที่ให้อยู่ที่นี่
ถ้างั้นแปลว่าถ้าอยากมาที่นี่แบบวิวแบบไม่มีคนก็แปลว่าต้องมาพักที่นี่อะดิ
น่าจะนะ
เออบ้านอำเภอกับบางเสร่ไม่มีต่างชาติ อันเนี้ยที่เนี้ยต่างชาติเยอะมากเลยอะนอนนอน สวยเนาะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นข้างเหรอ
ข้างหน้าดำ
หาดนางรำนางรอง
But I'm still on the ground. It's a dizzying day. I would give a lot to get away.
พอเริ่ม6 โมงมันก็จะมืด
เออ
ถ้าเป็นช่วงหน้าแบบไอ้นี่หน่อยอะเขาจะค่อนข้างมืด
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในนี้ไม่มีไฟเลยอะค่ะ เคยเปิดมืดก็ไม่มีใครมาอยู่ดี
อ๋อ
เพราะว่าเขาปิดแล้วไง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
Or just sit beside me and never leave. I got the curtains up.
ตอนนี้อยู่ที่หาดนางรำแล้ว เรา skip หาดเตยงามเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
มันเย็นแล้วแล้วเตยงามเขาก็บอกว่าเป็นที่ของนาวิกโยธินเหมือนเดิม เรากลัวว่ามันต้องเข้าไปลึกอะนะ แล้วเขาก็จะปิดเป็นเวลาด้วยแหละเราเดาว่า ตรงนี้เขาก็บอกว่าหาดปิด6 โมง
ใช่
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Curve Beach ก็คือ ร้านคาเฟ่อยู่ตรงเนี้ยก็ปิด 5 โมงเหมือนกัน
อืม
นี่ร้านปิดแล้วนะ
ใช่เขาบอกว่า ดึกกว่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ มันมืดมาก
ว่าร้านนี้สวยเลย ถ่ายรูปสวย
หาดนางรำครับมีร้านอาหารสโมสรหาดนางรำอยู่ที่นี่ 5 โมงเหมือนกัน
ปิด 5 โมงเสาร์อาทิตย์ปิด6 โมงค่ะ
มีห้องอาบน้ำด้วยนะ
มีห้องอาบน้ำด้วยเหรอ
มีห้องอาบน้ำด้วย
พิสูจน์แล้วค่ะ
ว่า
ว่าหาดที่นี่ ขาวสุดอ้วนว่าไหม
จ้ะ
ใช่ปะ
จ้ะ ใช่ก็ได้จ้ะ
ที่นี่คือดูมีกิจกรรมเยอะคือมีครบนะ มีทั้งบานาน่าโบ๊ท ให้เช่า แล้วก็มีเรือคายักให้พาย
ใช่
น่าจะมีทะเลแหวกไปเกาะนู่นได้ ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับเกาะแสมสารที่เขาบอกว่าน้ำใสกิ้ง แต่ที่เนี่ยคือหาดแคบกว่า คือไม่กว้างเท่าทรายแก้วเนาะ
ทรายแก้ว
แต่วิวเราว่าทรายแก้วสวยกว่า วิวแบบเหมือนใต้กว่า ว่าไหม
ก็ใช่
เป๊ะกว่า มีภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
High. Whenever we're apart, it takes me through the night. When I look deep into your
ถ้าเป็นครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะเลือกหาดไหนดี
ทรายแก้วทรายแก้วกับนางรำอ่ะจ้ะ
แต่เราว่าที่นอนที่นี่น่าจะสบายกว่าว่ะเดี๋ยวไปดูกัน ไป
I look deep into your eyes.
นะครับหรือถุงพลาสติกนะฮะก็ขอให้เก็บของท่านให้ เรียบร้อยนะครับ
When I'll be coming home,
นำมาทิ้งด้านบนนะฮะขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ
and I am on my way. When I'll be coming home, I wanna see you play.